มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้จะพาแฟนๆ ดาราเดลี่ไปพูดคุยกับสาวสวยชาร์เลทวาศิตา ที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกครั้งแรกจากละครเรื่อง พระนคร 2410 คู่กับพระเอกหนุ่มฌอห์ณจินดาโชติเรื่องนี้จะสนุกสนานและเข้มข้นขนาดไหนเดี๋ยวต้องให้มา confirm ค่ะ แล้วมาปิดท้ายกันที่น้องไนน์วชิราภรณ์ศิลปินเดี่ยวลุคสุด cool จากค่าย Club After Class ที่พกความเท่มาเต็มพิกัด พร้อมซิงเกิลเปิดตัว เฟื่อน บอกเลยว่าสาวคนนี้เสน่ห์ไม่ธรรมดาเลยละค่ะ อย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ชาร์เลทวาศิตาค่ะ รับบทเป็นโนรีในละครเรื่องพระนคร 2410 ค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะเป็นแม่สื่อ แม่สื่อจะเป็น feel แบบว่าแอปหาคู่สมัยก่อน ให้คนนี้มาคู่กับคนนี้ จับดวงให้เขาสมพงกัน แล้วก็สร้าง situation ให้เขาได้พบปะได้พูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็สานสัมพันธ์ต่อ แล้วก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือหน้าที่ของแม่สื่อ ซึ่งโนรีเนี่ยทำอาชีพคุณยายเขาทำอาชีพนี้ แล้วปกติเขาจะคอยช่วยเหลือคุณยายตลอดว่าคอยวางแผนให้คอยให้คำแนะนำแบบยายหนูว่าอย่างนี้อย่างนี้ จนมาถึงคิวของพี่ฌอห์ณเนี่ยที่เป็นพระเอกคุณพระเขาก็ต้องทำการจับคู่แล้วเราก็เลยเสนอว่าแบบเดี๋ยวเราทำโปรเจกต์เนี้ยเต็มตัวครั้งแรก แบบที่ยายไม่ต้องช่วยเหลือ เขาก็เลยเป็นแม่สื่อแล้วก็ทำหน้าที่โปรเจกต์นี้ทำให้มารู้จักกับคุณพระคือพี่ฌอห์ณค่ะ เขาเป็นลูกครึ่งในพระนคร เพราะฉะนั้นสมัยนั้นพระนครเขาจะไม่ค่อยนั่นเด็กลูกครึ่งเท่าไหร่เขาจะรู้สึกว่าแบบ ไทยก็ไทยไปเลยฝรั่งก็ฝรั่งไปเลย แต่พอเรามีความเป็นลูกครึ่งมันเลยจะนอกคอกจากคนอื่นนิดหน่อย คนอื่นก็เลยจะไม่ค่อยชอบ ทุกคนก็จะแบบบูลลี่หน่อยๆ มันทำให้เรามีความเป็นโนรีจะมีความเป็นตัวเองสูง แต่ว่าในความเป็นตัวเองของเขาเขาไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะคะ แต่ว่าเขามีความเป็นตัวเองเขายืนหยัดกับสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นใช่ หนูว่าความยากคือความท้าทายในแต่ละตอนของบท เพราะว่าบทในตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำอะค่ะ เรื่องราวมันค่อนข้าง adventure หน่อย มันมีบู๊ มี action มี comedy มีดำน้ำ มีโดดระเบิด มีต่างๆนานาเหล่าตรงนั้นนะคะมันคือจุดที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับหนูแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่ครั้งแรกที่เราได้เคยทำด้วยเราก็เลยอยากทำให้มันดี ค่ะก็คือเริ่มแรกเริ่มจากการอ่านบทประพันธ์เพราะเป็นบทประพันธ์มาก่อนค่ะแล้วก็พอมาอ่านกับบทโทรทัศน์บทประพันธ์กับบทโทรทัศน์จะมีความต่างกันอยู่แล้วก็เลยรู้สึกพยายามหาความสมดุลของตัวละครตัวนี้เพราะว่า พอมันเกี่ยวคาบกับคำว่าขี้เล่นนะคะ มันจะมีคำว่าน่ารำคาญเข้ามาบางคำว่าอาจจะดูน่ารำคาญไปหรือเปล่าเราต้องพยายามหาความสมดุล balance ตรงนี้เพื่อให้ตัวละครมันดู smooth ดูน่ารักดูไม่เกินวัย ดูไม่น่าเกลียดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามหาความสมดุลบวกกับในเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างสีสันค่อนข้างโดดเด่นนะคะเราจะทำยังไงให้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่โดดไปทำให้มันไปด้วยกันได้ ตลอดค่ะปรึกษากันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่องชีวิตอะนะคะเพราะเขาค่อนข้างโตกว่าเขาจะมีประสบการณ์ที่เยอะกว่า พูดคุยกับเขาเป็นอะไรที่สนุกมากแบบทำงานกับเขาคือสนุกมากๆค่ะคือตอนแรกมันอาจจะยากในการพูดคุยเพราะว่าเขาค่อนข้างโตในระดับหนึ่งแล้วเราก็ยังเด็กอยู่อะค่ะนึกออกไหมคะก็เลยตอนแรกก็ไม่คิดว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องแต่แบบ ไม่รู้อะไรแต่ว่าเราก็คลิกกันแล้วแบบถ้าการทำงานมันขาดการสื่อสารอะมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องพอเริ่มพูดคุยเริ่มเปิดใจเริ่มแบบชอบอะไรเหมือนกันพี่ชอบดูหนังปะเอ้ยพี่ชอบวงนี้เหรออย่างเงี้ยมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นนะคะแล้วพอตัวเนื้อเรื่องเองอะเราจะดำเนินไปอยู่2คนอะเรื่องราวต่างๆมันจะเข้ามาที่เรา2คนตลอดเราเลยจะมีความแบบสนิทกันต้องเป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วแบบ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วรู้สึกดีใจที่เป็นเขาแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ฌอห์ณค่ะ คือดีที่ว่าฉากแรกๆมันก็เป็นฉากแรกๆในบทเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมีความไม่รู้จักกันมีความเกร็งๆอย่างเงี้ยเราเติบโตไปพร้อมกับตัวละครเลยนะตอนถ่ายทำอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีได้ feel จริงๆไปด้วยหนูว่าเสน่ห์ของ2ตัวละครตัวนี้คือความขี้เล่นของทั้งสองฝ่ายอายุที่มันต่างกันมากค่ะมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ แซ่บแต่หนูว่ามันเป็นความน่ารักความงุ้งงิ้งความแบบ เด็กก็เด็กไปเลยเราจะเห็นคนที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่กลายเป็นเด็กส่วนคนที่เด็กดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหนูว่าความน่ารักเหล่านั้นมันอยู่ ในความสัมพันธ์ของคุณพักกับโนรีค่ะ หนูว่าความสนุกของตัวเนื้อเรื่องความ พีเรียดที่ทันสมัยอะค่ะแบบตอนแรกพีเรียดมันอาจจะดูประวัติศาสตร์มากๆใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้เรามีทั้งประวัติศาสตร์แต่ว่าเราไม่ได้สอดแทรกให้มันแบบประวัติศาสตร์คือ1 2 3เงี้ยแต่เราสอดแทรกเข้าไปในเนื้อเรื่องที่มัน happy มันกระโดดขึ้นลงอยู่ตลอดเวลามีทั้งดราม่า comedy อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่านั่นนะคือเสน่ห์ของเรื่องนี้ที่ทุกๆตัวละครอะมีเรื่องราวของตัวเองแล้วทุกคน stand out มากค่ะในทุกๆตัวละครรู้สึกว่านั่นคือเสน่ห์ของเรื่องเรา หนูว่ามันไม่ได้ใช้คำว่าโหดแต่ว่าหนูเข้าใจว่า ทุกคนอยากให้งานมันออกมาดีนึกออกไหมคะพี่เขาตั้งใจทำงานเราก็พร้อมลุยอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าหูนั่นโหดจังเลยแต่เรารู้สึกว่าเขาตั้งใจทำงานเขาเต็มที่เราก็เต็มที่ด้วยทีมงานทุกคนเต็มที่หมดเลยค่ะเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานด้วยแล้วก็ happy ที่ได้สร้างผลงานชิ้นนี้ออกมาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากค่ะคือเรื่องนี้พี่ธงเขาจะเข้ามานิดหน่อยเขาไม่ได้กำกับเองทั้งเรื่องนะคะแต่ว่า หนูว่าแกมี เขาเป็นคนมีภาพในหัวเขาเป็นผู้กำกับใช่ไหมคะเขามีภาพในหัวรู้สึกว่าการที่เราแชร์ไอเดียซึ่งกันและกันอ่ะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วเขาไม่ได้โหดว่าแบบต้องอย่างนี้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 แต่เขาแบบเนี่ยมีความน่ารักหน่อยเขาให้ความแนะนำเราอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ฉุกคิดแล้วแบบลองเอามาเล่นเอาลองเอามาใส่ไว้เป็นการแชร์ไอเดียมากกว่าการบังคับอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กดดันไม่ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าไม่คาดหวังเพราะว่าคาดหวังแล้วจะผิดหวังเป็นคนไม่คาดหวังอยู่แล้วเป็นคนไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่ก็แต่รู้สึกแค่ว่าเราอะทำเต็มที่แล้วและเราพร้อมที่เรามั่นใจว่างานที่เราทำอะมันเต็มที่และพร้อมจะให้มันออกไปสู่สาธารณชนให้ทุกคนได้เห็นโดยที่ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ตั้งใจค่ะต่อให้มันออกมาดีหรือว่าทุกอย่างมันมีทั้งด้านดีและไม่ดีต่อให้มันออกดีหรือไม่ดีอะเรารู้ตัวเราตั้งใจทำและเต็มที่ถ้าอันไหนเป็นคำติเราพร้อมที่จะกลับไปแก้ไขแต่ถ้าอันไหนเป็นคำชมก็ขอบคุณเพราะว่าเราตั้งใจกันทำมากจริงๆค่ะคือจริงๆก็ถ้าพูดตรงๆก็คือห่างหายไปพอสมควรนะคะเพราะว่าถ่ายทำด้วยแล้วก็นี่ก็กลับมา comeback อีกรอบหนึ่งที่บอกว่าค่อนข้าง นำในระดับหนึ่งก็ฝากทุกคน เก็บชาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็ ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็พยายามทำทุกๆบทบาทให้ดีที่สุดพยายามพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็จะ support ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณด้วยค่ะ คือหนูเข้าใจว่าภาพจำเป็นเรื่องปกติบางคนก็ยังหนูก็ยังเห็นทุกคนพิมพ์ว่าแบบ เฮ้ยน้องโตขนาดนี้แล้วหรออะไรเงี้ยเข้าใจว่าเป็นภาพจำตอนเด็กๆแต่ว่าอันนั้นก็เป็นหนึ่งในหน้าที่เราที่จะต้อง สลายภาพจำเหล่านั้นแล้วก็สร้าง character ใหม่ขึ้นมาแล้วก็อย่างเช่นเรื่องนี้ก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่เข้าใจว่าแบบทุกคนยังติดภาพจำในเด็กๆก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจได้เห็นเราในอีก character หนึ่งค่ะเป็นคนแบบนี้เหรอคะ
นี่คือนิสัยส่วนตัว
เป็นคนติ๊งติ๊งตองตองคนหนึ่งค่ะเป็นคน chill ๆแบบว่าถ้าไม่ทำงานถ้าไม่อะไรเงี้ยก็คงนอนเฉยๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยเป็นคน chill ไม่ได้แบบไม่ได้มีแผนไม่ได้มีแบบขนาดนั้นไม่ได้แบบบังคับตัวเองต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เป็นคนค่อนข้าง chill ค่ะแล้วก็ แปลกๆในบางเรื่อง <laughs> เป็นคนแปลกๆบ้างบางครั้งค่ะนอน
นอน
<laughs> หรือว่าชอบเต้นค่ะจริงๆชอบเต้นมาก เพิ่งตอนที่มีโควิดมามี passion ในการเต้นค่ะก็เลยแบบลองเต้นดูลองพยายามแล้วก็กลายเป็นว่าชอบก็เลยแบบทำต่อมาเรื่อยๆถ้าว่างส่วนมากจะเป็นเต้นค่ะตอนนี้เรียนที่มศวค่ะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกผลิตภาพยนตร์ค่ะปี1 เทอม2
ทำไมถึงชอบเรียนด้านนี้ทำไมเลือกด้านนี้
ก็เราทำงานด้านนี้มาแบบตั้งนานตั้งแต่เด็กแล้วนะคะถ้าแบบถามว่าอะไรถนัดที่สุดอะไรที่อยู่ด้วยเยอะที่สุดก็ต้องเป็นกองถ่ายในชีวิตก็เลยแบบอยากรู้ให้มันครบทุกด้านเพราะว่าเอกที่ชาเรียนนะคะไม่ใช่แสดงเป็นเกี่ยวกับกล้องเป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเวลาเราทำงานเราอยู่หน้ากล้องแล้วเราอยากจะลองรู้ให้มันครบทุกองค์ประกอบก็เลยแบบเรียนสายนี้ค่ะจริงๆทุกๆก้าวเป็นประสบการณ์ที่ดีหมดเลยนะคะแต่ว่าตอนเด็กๆเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นเพราะว่าเรายังเด็กอยู่เรายังแบบ เรายังไม่รู้เรื่องเรายังไม่รู้หน้าที่คืออะไรความรับผิดชอบคืออะไรแต่พอโตมาเราประสบการณ์เหล่านั้นเรารู้ขึ้นเรื่อยๆว่าอ๋อนี่คือการทำงานนี่คืออันนี้ไม่น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้ไม่ควรทำอันนี้ควรทำในสังคมอย่างเงี้ยค่ะมันสอนเรามาเรื่อยๆมันสั่งสมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าประสบการณ์เหล่านั้นช่วยได้เยอะมากแล้วยิ่งเราโตขึ้นเรายิ่งตั้งใจมากขึ้นพอเรารู้เรื่องความรับผิดชอบเรื่องการทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรา พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะค่ะตอนนี้อยู่ช่องวันก็ ไม่ได้แบบว่าปักหมุดว่าต้องขนาดนี้ต้องขนาดนี้แต่ว่าทุกวันนี้ที่ทำงานอยู่คือ happy มากๆแล้วก็ตื่นเต้นกับทุกๆงานที่เข้ามานะตอนนี้แล้วพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเราไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลือกตลอดเวลาบางครั้งเราก็ไป cast นึกออกไหมคะบางว่าเราเข้ากับตัวละครตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าเหตุผลหลักที่ทำให้เราอยากทำงานทุกวันอะคือบทที่น่าสนใจและ character ที่น่าสนใจทีมงานที่น่ารักทุกคนเรารู้สึกว่าตรงนั้นนะคือเหตุผลหลักมากกว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่เป็นนางเอกไม่เล่นเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเราหนูโอเคมากๆกับ จะเป็นตัวละครตัวไหนถ้า ต่อให้ตัวละครตัวนั้นน่ะไม่ได้เป็นนางเอกอะแต่ถ้าเรา แสดงของเขาออกมาได้เต็มที่เราทำการบ้านอย่างเต็มที่มากพอเราแสดงความเป็นเขาออกไปได้เต็มที่อ่ะนั่นก็คือบรรลุความต้องการของการเป็นนักแสดงแล้วอะค่ะมีเรื่องที่ต้องไป cast ค่ะหนูว่าการ cast เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าแบบ เขาก็ต้องหาคนที่เหมาะที่สุดเขาต้องหาเขามีเวลาเราทำบทหรือทำละครอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมี character ในหัวแล้วเขาต้องหาคนที่ perfect ที่สุดอะค่ะรู้สึกว่านั่นคือเหตุผลที่ดีเพราะว่า ถ้าเราไม่ดูที่ character ไม่ดูที่ภาพที่เราคิดเอาไว้ในหัวแล้วเอาไปเล่นบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แล้วงานมันอาจจะไม่ได้ตามที่เขาต้องการซึ่งรู้สึกว่าการ cast เป็นเรื่องที่ดี ตอนที่รู้ก็ฟอร์มยักษ์ค่ะแต่ว่าตอนที่เขาเอามาให้หนูดูเขาบอกว่าแบบ อายุ18ลูกครึ่ง และในช่องเราก็ไม่ได้18ลูกครึ่งเยอะเนอะคะเขาแบบ you อยากลองไหมพี่ปอนค่ะ เขาก็เปิดโอกาสให้เราเราก็ได้คุยกันทางพอดีคำต่างๆนานาแล้วฉันก็ได้ลองอัดทั้งบทประพันธ์แล้วก็บทโทรทัศน์ แล้วฉันรู้สึกว่าน่ารักมากเลยแบบตัวเนื้อเรื่องน่ารักมากค่ะใช่ ก็สำหรับต้นปีนี้ก็มีละครเรื่องนี้พระนคร2410ค่ะแล้วก็กลางปีมีซีรีส์กับทาง Netflix 1 เรื่องค่ะแล้วก็สำหรับละครเรื่องอื่นๆกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการเขียนบทค่ะใช่คนใหม่ๆที่เราได้ร่วมงานด้วยยินดีที่ได้ร่วมงานกับเขาหมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้แบบ specific ว่าต้องคนนี้ต้องคนนี้แต่ทุกคนที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องนี้พี่ชอนอะป้าจีอย่างเงี้ยทุกคนให้อะไรเธอเยอะมากเลยฉันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบอยากได้คนนี้อยากได้คนนี้เราก็มีปลื้มนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องอยากคู่อยากเล่นคู่อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้คิดเรื่องนั้นแบบใครเข้ามาแล้วเราทำงานกันรู้เรื่องให้ประสบการณ์เราได้เราพูดคุยกันรู้เรื่องเป็น partner ที่ดีชาโอเคหมดเลยค่ะ ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยมันแบบว่าค่อนข้าง เราต้องเรียนด้วยแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยใช่ไหมคะแบบ ถามว่าปิดกั้นไหมก็ไม่ได้ปิดกั้นก็ได้เรื่อยๆแต่ว่าเราแค่ไม่ได้มองอันนั้นเป็นอันดับหนึ่งเราแบบเรายังมีอะไรต้องทำอีกเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าแบบไม่อยากมีหรือพ่อแม่ไม่ให้ไม่ใช่ค่ะก็เฉยๆเรื่อยๆโอเคได้หมดเลยก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็เรื่อยๆไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องนั้นมากโอ้วันนี้มีคนถาม หนูไม่ ได้ตายตัวขนาดนั้นค่ะแต่ว่าด้วยการทำงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง เวลามันค่อนข้างน้อยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะต้องการถ้าจะเข้ามาต้องเป็นคนที่เข้าใจในระดับหนึ่งกับการทำงานของเราหรือว่า ชีวิตประจำวันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฉยๆนะส่วนมากชาวว่ามันอยู่ที่การพูดคุยเลยอะเพราะว่า ไม่ได้มองที่ภายนอกเท่าไหร่เลยค่ะแบบถ้าพูดคุยคลิกโอเคก็คือได้เลยอ่ะ ใช่ถ้าแบบถ้าพูดคุยแล้วไม่เข้าใจชาวว่ามันก็น่าจะอยู่ด้วยกันยากในอนาคตนึกออกไหมคะก็การพูดคุยกันเข้าใจกันสื่อสารกันน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คือเพิ่งมาเล่นค่ะ คือตอนแรกเป็นคุณแม่เล่นค่ะเพราะว่าหนูไม่อยากเล่นตอนแรกหนูแค่แบบไม่ได้อินโซเชียลขนาดนั้นแล้วพอเนี่ยเริ่มทำงานเยอะขึ้นเริ่มในระดับหนึ่งก็เลยลองถือโซเชียลเองบ้างก็เลย เพิ่งค่อยๆทยอยลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังเรียนรู้เรื่อยๆอยู่ค่ะได้ก็จะพยายามอัปเดตบ่อยๆพยายาม active ขึ้นบ่อยๆค่ะตอนแรกยังไม่ค่อยชินกับการอะไรขนาดนี้เพราะว่าปกติตอนแรกให้คุณแม่ดูแลค่ะพอมาดูแลเองก็เลยพยายามปรับตัวอยู่ค่ะไม่ค่อยค่ะแต่ว่าเล่นได้ไม่ได้ anti นะไม่ได้แบบว่าไม่โอเคแต่ว่า แค่รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นจุดที่ sensitive ในระดับหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีมันก้ำกึ่งมากๆค่ะก็เลยแบบ บางครั้งมันอาจจะดูไม่น่ารักในบางครั้งเพราะว่าพอมันออกไปโซเชียลมันเป็นสังคมขนาดใหญ่ค่ะทุกคนแบบจ้องมองใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเวลาทำอะไรต้องคิดดีๆแล้วแบบถ้าเราไม่รอบคอบแล้วมันหลุดไปทีเดียวอ่ะมันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะไปตลอดเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้อง aware นิดนึงค่ะรู้มีคนแคปมาให้ดูอยู่เยอะค่ะแบบเวลาคนเพื่อนเห็นโปสเตอร์อย่างเงี้ยเพื่อนเรียนมศวใช่ไหมคะเขาเดินมาตึกแกรมมี่บ่อยเขาแบบก็เซลฟี่กับโปสเตอร์ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยก็ยังเห็นผลตอบรับทุกอย่างคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็เห็นหมดค่ะใช่ ฝากฝังตัวเองแล้วกันก็จะพยายามตั้งใจทำงานแล้วก็เต็มที่นะคะไม่หนูว่ามันไม่ใช่แบบดาวรุ่งใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็แค่ฝากทุกคนสนับสนุนนิดนึงก็ ฝากเนื้อฝากตัวแล้วกันนะคะก็ตั้งใจทำงานจะตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจทำทุกบทบาทให้ดีที่สุดค่ะก็ฝากด้วยค่ะค่ะก็ละครเรื่องพระนคร2410นะคะทุกวันพุธพฤหัส 20:30 นนะคะทางช่องวัน31สำหรับละครเรื่องนี้ก็ทั้งทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันมากเป็นพีเรียดที่ทันสมัยแล้วก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจได้รับชมนะคะความสนุกสนานมากมายกำลังรอทุกคนอยู่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นาย CAC นะคะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของนายค่ะ ชื่อเพลงว่าเฟื่อน ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วนะคะค่ะแนวเพลงก็จะเป็น อิเล็กทรอนิกส์ผสมป๊อปนิดนึงให้แบบฟังง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ตัว MV กับเพลงเนี่ยก็จะมีความอินดี้อินดี้นิดนึง เนื้อหาของเพลงใช่ไหมคะ ก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนที่ ใจกว้างในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าเขาจะให้เราเป็นอะไรเนี่ย เราก็สามารถเป็นให้เขาได้หมดเลยค่ะ เป็นความรักที่ไม่มีกฎ เป็นความรักบริสุทธิ์ที่เราเป็นผู้ให้แล้วก็ให้ได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะให้เราทำเลยค่ะ
เป็นสายเปย์ด้วยไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
เออ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ไม่มีหรอ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นายเรียนอยู่ค่ะ ก็แบ่งเวลา พยายามทำงานที่มหาลัยให้เสร็จค่ะ แล้วก็เอาเวลาที่เหลือมา อยู่ที่ค่าย เพราะว่านายจะพยายามแบบว่า balance ดีๆ ก็คือสมมติหลังจาก มาซ้อมที่ค่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นายก็จะไปทำงาน ค่อยๆทยอยทำงานไปทีละนิดทีละนิดค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพี่ใหญ่ ก็ <laughs> ตอนแรกก็กลัวว่าจะเข้ากับน้องๆที่ค่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้องๆเด็กมาก บางคนที่นายรู้จักก็ 13 อย่างเงี้ย ห่างกันแบบ 6 ปี 7 ปีนายก็เฮ้ยจะเข้ากันได้ไหม แต่ว่าพออยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าน้องๆทุกๆคนที่ค่ายน่ารักมากๆค่ะ เป็นกันเองมากคุยกันได้ทุกเรื่องเลย แบบว่าความคิดอะไรต่างๆค่ะ น้องทุกคน nice มากร่วมงานเหรอคะก็สนุกดีค่ะ พอมีน้องๆอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ก็นายก็อุ่นใจดี แบบมีน้องๆรู้ว่ามีน้องๆแบบอยู่ด้านหลังด้วยนายก็เฮ้ยอุ่นใจขึ้นมาใจชื้นใจชื้น ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นซิงเกิลแรกของนายเนาะก็ ค่อนข้างที่จะตั้งใจให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น น่าจะเป็นซีนคู่กับน้องหมาค่ะ น้องหมาชื่ออันยอง เพราะว่าน้องหมายังเป็นหมาแบบตัวเล็กอยู่เลย น้องยังเด็กมากค่ะ ก็เลย energy เยอะควบคุม control ค่อนข้างลำบากค่ะ ต้องมีขนมล่อ ก็เลยถ่ายไปหลาย take พอสมควร กระแสตอบรับตอนนี้เหรอคะ ก็เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไต่ขึ้นอยู่
ไต่ขึ้นอยู่
รอวิ่งอยู่ค่ะ อย่า
เราติด speed อยู่ใช่ไหม
รอติด speed อยู่ค่ะ อ่านค่ะนายอ่านทุกคอมเมนต์เลย ไม่ว่าจะ YouTube หรือว่าใน TikTok นายอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ก็ไปในทางที่ดีค่ะ อ่ะเรายิ้มเลยเหรอคะก็จะเป็นเขาก็จะพูดถึงเสียงการร้องของนายค่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเสียงเหมือนแบบกระซิบมีคนกระซิบข้างๆหูเลยแบบฟินมากอะไรอย่างเงี้ยนายก็อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะเพราะว่าแรปจังหวะค่อนข้างเร็วแล้วก็รัวมาก นายต้อง <laughs> ลิ้นมันต้องกระดกเร็วนิดนึงแต่ว่าก็ทำได้ค่ะ ท่าเต้นค่ะ ท่าเต้นของนายใน TikTok ก็มี challenge นะคะ ทุกคนสามารถไปดูท่าเพราะว่านายมีคลิปสอนเต้นด้วย แล้วก็หรือไม่ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Club After Class TikTok นะคะ หรือไม่ก็ของนายนายวายโย ไปติดตามแล้วก็เต้นกันได้ค่ะ #เฟื่อน Challenge ค่ะสำหรับเพลงนี้เหรอคะ นายว่าโอ้โห ตอบทั้งสองเลยได้ไหมอะ นายว่าร้อง สำหรับนายนายว่าร้องยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเสียงแบบเสียง mix ที่ต้องใช้ลมออกมาเยอะค่อนข้างเยอะค่ะก็เลย การ control เสียงค่อนข้างยากค่ะซิงเกิลแรกของนายปล่อยแล้วนะคะชื่อเพลงว่าเฟื่อนค่ะตอนนี้ทุกคนสามารถไปตามฟังได้ที่ YouTube Club After Class หรือว่า Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนไปเต้นเฟื่อน Challenge ด้วยนะคะใน TikTok ไปเต้นตามกันเยอะๆนะคะ
แฟนๆ อย่าลืมติดตามชมละครพระนคร 2410 นะคะ on air ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องนายกันด้วยนะคะ MV เพลงนี้น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ และปิดท้ายรายการวันนี้ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆ มานำเสนอ นั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้า กับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสอง ที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาว เกรปฟรุต เลมอน และส้ม รวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ อกหัก รักคุด ดวงกุด มาทางนี้ ดาราเดลี่พร้อมพาคุณสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดนพเคราะห์ ลงนะหน้าทอง เจิมฝ่ามือรับทรัพย์ เสริมสิริมงคล ในงานตลาดนัดดาราเดลี่มูเตลูมาร์เก็ต และไอเทมเด็ดของดีที่มีแล้วต้องปัง เสริมความขลังเคล็ดไม่ลับกับกูรูชื่อดังหลากศาสตร์การพยากรณ์ แล้วพบกัน 10-12 มีนาคมนี้ ณ ลานอเวนิวโซน A MBK Center